สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย15นะครับ ตุลาคม
2566 นะคะ
บ่าย 2นะครับ ออกกำลังกายกัน
What time 14:25 นะคะ
บ่าย 2:25นะครับ
ไปออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
ลูกชายไปแล้วอันนี้ภรรยา
วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีอะไรคะ สีแดงนะคะ
สีแดง
<laughs> ไปออกกำลังกายด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศดีนะ
สดชื่นนะอากาศ
จะเมาส์อะไรให้ฟัง ปกติบ้านอื่นก็ตื่นมา Good morning นะคะ แต่บ้านเนี้ย ตื่นออกมา
ไปออกกำลังกาย
ไปออกกำลังกาย สักพักเราก็ยังไม่ลุก ให้ลูกโทรตาม แล้วเจ้าผีนี่ระเบียบวินัยอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวไปดูหุ่นนะฮะเพราะว่าเตรียมชุดไว้ให้บอกคุณรอใช่ตอนเนี้ยพร้อมยังป้า จะน้ำหนัก
เดี๋ยวจะหมุน <laughs> ออกกำลังกาย โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย